7. พุทธานุสติอิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลบุริษะธรรมะสาลติสัทธาเทวมนุษยานังพุทโภพควาติ8ธรรมานุสติสวาคขาตภพระควตาธรรมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตโพวิญยูหิติ ก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควมตสาวกสังโฆยายยปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยะที่ทางจตาริปุริสะยุคานิอัตถาปุริสะปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชลีกละนิโยอนุตตลังปุญญกเขตตังโลกัสสาติ กินดามณีเปียงมันตังกินดาวณีเปียงมันตังยสังทาสังโกนางอุปัสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอละหังปะพูตันจับมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเลเทโวสุโปเสธที่กินจิเทวเยสกูปัจชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุตโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนะนัเยมณีกินดาปียังจะท่านังสัพเพชนาพะโมชนาปียังมะมะ สิบเอ็ดสักกตาวา e สักกตาวาพุทธรัตนางอุสถังอุตมังวัลังฮิตังเทวมนุษสานางพุทธเตเชนโสธินานัสันตุปทวาสเพทุกขาวูปัสมินตุเตสักกตวาธรรมรัตนางอุสถังอุตมังวัลังปะิลาหูปสมานางธรรมเตเชนโสธินานัสันตุปทวาสเพพยาวูปัสมินตุเตสักกตวาสังฆรัตนางอุสถังอุตมังวัลังอาหุเนยังปาหูเนยัง สังคเตเชนะสวทินานัสันตุปทวาสเพโรคาวปูปสเมตุเต 7. พุทธานุสติอิติปิโสพระวาอารหังสมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมศสาลถิสัทธาเทวมนุษาานังพุทโธพระวาติ 8. ธรรมานุสติสวาคาโตพระวาตาธมโม สันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปนณะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ 9. สังคานุสติสุปฏิปันโนพระขาวัตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระขาวัตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนพระขาวัตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระขาวัตสาวกสังโฆญาที่ทางจตาริปุริสัยุคานิอัฏฐาปุริสัปุคลา เอสปะวะโตสาวะกะสังโฆอาหูเนโย ο, ปาหูเนโย ο, ทักขีเนโย ο. อัญชลีกะระเนโย ο, อนุตตลังปุญญเขตตังโลกัสสาติสิบจินดามณีปียงมันตังจินดามณีปียงมันตังยะสังธาสังกูนางอุปสัสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปภูตันจามมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเลเทโวสุโพเศธิกินจิ เทวเยสโกปัชงทสมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาริปุโตพะวันตูเมจิตทิลาพังชนะนาเยมณีกินดาปิยังจัทนางสัพเพชนาพะหูชนาปียังมามะสิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธลัตนังอุสถทังอุตมังวัลังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตชนัโสตินานัสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปัสมิงตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอุสถทังอุตมังวัลัง ปริลาหงปัสสมนางธรรมเตชนะโสทินานาัสสันตุปทาวาสาเพยพยาวูปัสเมนตุเตสักตะวาสังฆะัตนาอุสถังอุตมังวลังอาหูในยังปาหูในยังสังฆเตเชนะโสทินานาัสสันตุปทาวาสาเพโลคาวูปัสเมนตุเตเจตพุทธานุสติอิติปิโสพระวาอรหังสมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพูทโทพระวาติแปรธรรมานุสติสวาขาโตพระขวตาธรรมูสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญยูหีติ9สังขานุสติสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคญายาปฏิปันโนพระขวตโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโค ยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลาอิสัปควาโตสาวะกะสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระเนโยอนุตลังคุณยักเขตตังโลกัสสาติสิบกินดามณีปียังมันตังกินดามณีปียังมันตังยสังทาสังโกนางอุปัสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพู ตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเดเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริปุโตพวันตุมีจิตทิ่ราพังชนะหน้าเยเมนีกินดาปียังจัดทานังสัพเพชนาพ่อหูชนาปียังมะมะสิบเอสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังมีตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนาสัทีนา นสันตุปทภาวะสเพทุกขาวูปสเมินตุเตสักะตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวลังปริลาหงปสัมนังธรรมเตเชนโสวินานสันตุปทภาวะสเพพยาวูปสเมินตุเตสักระตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวลังอาหูในยังปาหูในยังสังฆเตเชนโสวินานสันตุปทภาวะสเพโลขาวูปสเมินตุเต สิบสองพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหานางังจะตูสัจจาสะพังและสังเยปิวิงสูนาราสภาตันหังกะลาทะโยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสัพเพ,พปฏิตตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสลาสีเสปติติโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโคปติติโตไมหังอุลสภพกุนากาลู หาทถ้าเมยมีอนุรุธโธสาลีปุโตจะถคินีกูทันยูปิดที่พาคัศมิงโมคัลลาหนูจะวามะเกทั้าคินีสวาณีไม่หังอาสูงอนันทลาหุลากัสโปจะมหานาโมอุพาสูงวามะโสตะเกเกสัตโตปิดที่ภาคัศมิงสุริยูวัปปังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตผุ้นิปุงขาโวกุมารกัสโปเทโลมเหสีกิตตะวาโปโสวไมหังวัฒนีนิจังปติฐาสิคุณากาโลปุณนูนอังคุริมาโลจะอุปาลีนันทสีสีวลีเถลาปันจะอิมีชาตานาลาตีติลากามะมะ ศีสษสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชินโนราสาชนันตาศีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตาลัตะนางปุระตัวอาศิทักกินีเมตสุตตกังทัชคังปัจฉตอัอาศิวามีอังคุลิมาละกัง ขันทะขันธมูลละปริปตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทะนังอาสีเสสาปกาละสันธิตาชินานานาวละสังยุตตาสัตตปากาละรังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาภาหิรัตฉัตตุปัฏฐวา อาศีสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสวัส,สตูมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชะละมะฉมหิวิหะลันตังมหีตะเลสัทธาปะเรยนตุมังสพเพเตมหาบุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตรายูยสัตรธรรมานุภาวะปรลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ13มหมดสวดภาหงมหากาภาหง สหัสสมพินิมมิตสาวุธันตังคลีเมีขลังอุทิตโครัสะเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวพวะวตเตชยมังคลานิมาลาติเลกามพิยุชิตะสภาละติงโคลัมปนาละวะกามัคขะมะถัดทะยักขังขันติสุทัน ตาิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยยมังคลานินาลาคิลินฆะชวลังอติมัตตปูตังทาวคิดจักกะมมสันนิวสุธาลุนันตังเมตตมผู้เสกกะวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยยมังคลานิอุกิตขะขคขมะติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะ ปถังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังขะตะมโนชิตวามุนินทูตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานากถะมุทะลังอิวะคัพพิเนยียจินใจญยะทุกถะวจานังชนะกายะมัชเฉสันเตณโนะสมะวิทินาชิตวามุนินทูตันเตชสาภวตุเต ชยมังคลานิสัต์จังวิหายะมติสัตจะกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทพภูตังปัญญาปฏีประชาลิโตชิตะวามุนินโทตันเตชสา,าพราะวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภพูชะขังวิผู้ทางมหิตทิงปุตเตนะถิละผู้ชะเคนะ ทัามาปยันตอูอิทูปเทสะวิินาชิตาวามุนินโทตันเตชาาะสาพระวตุเตชยมังคะลานิทุกขาหทิถิผู้ชะเคนะสุัตถะหัตถังพม,มังมิสุทธิชุติมิติพากาพิธานางังยานาฆเทนะวิทวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชาาะสาพระวตุเตช,าาตเตชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยะมังคละอัฏฐาถาอยู่วาจโนทิาทินีสะละัลเตมตันทีหิตาวานะนีกับวิวิธานิจุปัตถวานิง้ขังสุขังอธิขามาัยยะนโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสภาพปานินังปุเรปุเรตาวา ปาลมีสัพพาประต,ต,เเต,ต,ตูสัมโพธิมุตตะมังเอตีนัสจักเชน่าโหตุเตชยามังขลังชยันตัวโพธิยาโมเดศกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยสูชายามังคะเลอปราชิตตปัลลังเกศีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัาพพุทธานังอคักปตัตโตปโมทติ สุนัขขัดตังสุมังขลังสุปะพาตังสุหมุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพัมมะจาริสุปักทีนางกัปักทีนังกายกรมมังวาจากรมมังปักทีนังปักทีนังมโนกรมมังปณนิทีเตปักทีนาปักทีนานิกัตวานะลพันตัดถีปัทขีเี พระวัตพวัตพวัตุสับพระมังขลังลักขันตุสับพระเทวตาสับพระพุทธานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตพระวันตุสับพระมังคลังลักขันตุสับพระเทวตาสับพระธรรมมานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสับพระมังขลังลักขันตุสับพระเทวตาสับพระสังคา นุภาเวนัสธาโสถีพระวันตุเต 14. ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเลโพธิคะเลแตหิงแตหิงตาธรรมัธานีนะพระวันตุปุชิตาโสถิงกะรุนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฉานาวากาจะพิขโวู สาลามิกาธานปฏีอุปาสกาคามาจะเทสานิคขามาจะอิสาลาสัป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตเชาลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิจญานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัเพปทิทุกขัดขัสะกรุณตุสังขยงัง หาตุจิลังสตังธรรมูธรรมะทลาจักปุลาสังโคโหตุสมักโควะอัธายะจเหิตตายะจะอัมเหลักขตุสัตธรรมูสเพปิธรรมะจารินโนอุทิงสัมปาปุในยามะธรรมมีอริยปวีทิเตปสันนาโหตุสเพ,พปปานินโนพุทธสาสนนี สัมมาทาลังประ,ว,เเว,ประวีชํันตูกาลีเทวปวัตสตุวุธิภาว,วายสตานังสมิทังเนตูเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังละขันติอุตะกังเอวังรำมีณราชาโนประชังละขันตุสัพพทาสิมหเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกข,ขาพยปัตตาจะนิพยา โสกปตาจะมิโสกาโหตุสภพปีปานิโนเอตาวาตาจะเอมอัมเหหิสมพตังปุญญสัมปะังสภพเทวานุโมทันตุสพะพสัมปติสิทธิยาทานังทธันตุสัทถายะสีลังลักขันตุสภพทาภาวนาพิรตาโหตุชันตุเทวตาคตาสภะพพุตตาพระลปปาตาปเจกา นันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพพสูสิบหกสุงขลักขาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนสโสทีโหนตุนิลันตรลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสับ ปฏิวตาสัพพธรรม,มานุภาเวนะโตรทีหนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพปฏิวตาสัพพสังคานุภาเวนะโตรทีหนตุนิรันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบสนนูส่วมูลพระสูตรพระประติและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาและลบโปรดอำนวยพร,รให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปดตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ยคูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำลิดศักดิ์สิทธุประการเทิน บุญกุศลของข้าพระเจ้าทาั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอ,อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธารุ่มสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานฉะนั้นต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบณ์พร้อมด้วยท่านสารสมบัติบริวารสมดับสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพกชัยทั้งสีคืออายุวันนัสุขาภาระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเสิษฐีทุกท่าน